สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story วันนี้จะมาแนะนำการเก็บถั่วฝักยาวให้ถูกวิธีกันแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราเก็บได้ถูกวิธี ก็จะทำให้มีผลผลิตจากฝักถั่ว ยืดอายุออกไปให้เก็บได้นานหลายเดือนได้เลย แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบ หรือยังไม่รู้ถึงวิธีในการเก็บฝักถั่วที่ถูกต้อง ยังเก็บผิดวิธีอยู่ ทำให้ขั้วที่ติดอยู่กับต้น ช้ำ ขาด หรือหัก ก็จะส่งผลทำให้ไม่มีฝักถั่วออกได้ต่อเนื่อง ไม่มีฝักถั่วให้เก็บ หรือทำให้ฝักถั่วขาดต้น ทิ้งระยะไปนานเลยกว่าจะมีฝักให้เก็บได้ใหม่นะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าเก็บยังไงก็ได้ให้ฝักหลุดออกมาก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าเก็บผิดชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนได้เช่นกัน เพราะว่าจะทำให้มีผลในการออกดอกและติดฝักของถั่วฝักยาวในรุ่นต่อๆไปนั่นเองนะครับ ส่วนการสังเกตและเก็บฝักให้ถูกวิธีก็คือ เราจะไม่เด็ดหรือตัดตรงส่วนก้านที่ยืดยาวออกมาตรงนี้ออก เนี่ยครับ ตรงส่วนที่ยืดยาวออกมาจากข้อของลำต้นตรงนี้ ห้ามตัดหรือทำให้หักหรือหลุดออกมาโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ที่ยืดยาวออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับช่องทางลำเลียง เพื่อส่งสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงฝักถั่วให้มีการเจริญเติบโต ถ้าเราไม่รู้หรือเผลอไปตัดออกก็คือจบเลยนะครับ และให้เราสังเกตดูที่ตรงด้านบนของฝักถั่วให้ดีนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นจะงอยเล็กๆยื่นออกมา ที่อยู่ด้านบนฝักถั่วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูแบบใกล้ๆ จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของตาดอก หลังจากการเก็บฝักออกไปแล้ว ตรงส่วนบริเวณนี้ก็จะมีการงอกออกมาเป็นดอกใหม่ และในดอกที่สมบูรณ์ ก็จะติดขึ้นมาเป็นฝักถั่วชุดใหม่ ให้เราได้เก็บในรุ่นต่อๆไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเก็บฝักถั่วให้ถูกวิธี จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เนื่องจากว่าฝักถั่วค่อนข้างที่จะมีความเหนียวพอสมควร ถ้าเราใช้เป็นวิธีการดึง ก็อาจจะทำให้ก้านของฝักถั่วหัก หลุดออก หรือทำให้ในส่วนของตาดอก เกิดการบอบช้ำเสียหายได้ และจะทำให้ไม่มีการงอกออกขึ้นมาเป็นดอกใหม่ เมื่อไม่มีดอกก็จะไม่มีฝักให้เก็บได้นั่นเอง ให้เราใช้เป็นวิธีการบิดหรือหมุนที่ขั้วถั่วฝักยาว พยายามอย่าให้ไปกระทบในส่วนที่มีลักษณะเหมือนจะงอยที่ยื่นออกมานะครับ หรืออาจจะใช้เป็นกรรไกรตัดในส่วนของขั้วถั่ว ก็จะทำให้ลดการบอบช้ำที่จะเกิดขึ้นกับตาดอกได้ เมื่อเราเก็บฝักถั่วได้ถูกวิธี ก็จะทำให้ตาดอกไม่เกิดความเสียหาย ต้นถั่วก็จะได้มีการทยอยออกดอก และติดเป็นฝักใหม่ ให้เราได้เก็บกินหรือเก็บขายไปได้เรื่อยๆ ไม่มีฝักขาดต้น ก็ลองนำวิธีทั้งหมดนี้ไปทำกันดูได้เลยนะครับ